อย่างนี้ขอกระซิบได้ไหม อยากจะ say I love you เธอคือคน
หลังขึ้นเวทีในไทยค่ะก้าวต่อไปของวง Berry Berry จะไปต่อที่เกาหลีใต้นะคะ และที่ไม่ธรรมดาก็เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ไอดอลไทยได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของ Hallyu Project Grow Together 2022 จัดโดยมูลนิธิเพื่อการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศแห่งเกาหลี หรือว่า KOFICE ค่ะ สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ โปรเจกต์นี้ค่ะทางการเกาหลีใต้คัดเลือกเองกับมือ พาไอดอลไทยไปฝึกร้องฝึกเต้นกับมืออาชีพ จากค่ายเพลงระดับบิ๊กค่ะ แบบเดียวกับที่มีการ train ศิลปิน K-POP นะคะ โดยตัวแทนไอดอลไทยจะฟอร์ม unit ใหม่ในชื่อ Roseberry ที่นอกจากจะมี 3 สมาชิกค่ะวง Berry Berry ยังมีตัวแทนหนึ่งเดียวค่ะ จากวงไอดอล Rose Quartz ที่สามารถพูดภาษาเกาหลีได้ดี และมาจากต้นสังกัดค่ายเพลงสัญชาติเกาหลีใต้ค่ะ
เราเองยังไม่มีศักยภาพพอจะส่งศิลปินไปเกาหลี แต่อันนี้คือเขาเชิญเราแล้วเลือกเราเราได้ไป เหมือนความฝันตัวเองเป็นจริง เพราะว่าอยากให้มัน Idol Exchange อ่ะมันคือชื่องาน แล้วก็ อยากให้เกิดการแลกเปลี่ยนแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ
รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้รับโอกาสที่ใหญ่มากๆครั้งนี้ค่ะ เรียกได้ว่าก็เป็นความฝันของหนูเหมือนกันค่ะ ที่แบบว่าอยากไปสู่ระดับที่มันไกลกว่าเดิมอะค่ะ ก็จะพยายามให้เต็มที่แล้วก็ไม่ให้เขาเสียดายที่เลือกเราเลยค่ะ
ตลอด 3 เดือนของการ train ที่เกาหลีใต้ค่ะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมนะคะ unit ไอดอลไทยจะได้ทำเพลงซิงเกิลใหม่ พร้อมกับถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ รวมถึงการได้รับโอกาสเดบิวต์ค่ะ บนเวทีคอนเสิร์ต Asia Music Fest 2022 ที่กรุงโซลที่เกาหลีใต้นะคะ พร้อมๆกับศิลปินเกาหลีใต้ด้วย